แม่หนูอยากอยู่ในไข่อ่ะ
เอาไปสิลูก
ไม่อยากเล่น
ทำไมอ่ะ ไหนดูสิ ไปจ้าเอ๋มาสิเข้ามาแล้วมาจ้าเอ๋แม่เร็วเร็วไปข้างหลัง อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะตัวเล็กเนี่ย ดูสิ
แม่มันเกินปุยมุย
<laughs> อะไรนะ
เกินปุยมุย
<laughs> โอ้ตัวนั้นชื่ออะไรนะ
ชื่อท็อป
จริงเหรอ
ใช่ตัวที่มีเขาชื่อท็อป
อ๋อ
เนี่ยสองตัวเนี้ย
ไหนขอดูข้างหน้าหน่อยสิ
แม่ขา ตัวใหญ่นี่เป็นแม่แล้วตัวเล็กนี่เป็นล
อ๋อเหูรอ
ก ใช่มันชื่อว่าท็อป
ชื่อว่าท็อปใช่ไหม
อันนี้มันเป็นพี่น้องอันนี้เป็นน้องอันนี้เป็นพี่
อ๋อ
แล้วอันนี้คือเป็นแม่
อ๋อเหรอ
แล้วนี่คือพ่อ
จริงเหรอ
จริง
มั่วใหญ่แล้วเนี่ย
แม่แล้วตัวนี้
นี่ตัวนี้มันมีตัวนี้มันเป็นแม่แน่ๆเลยแล้วมันก็มีลูกด้วยพี่ดูสิเดี๋ยวในไข่เห็นปะตัวจิ๋วจิ๋ว
เห็น แม่ขา
ว่าไงคะ
จะเล่าอะไรให้ฟังรู้ไหมคะ
ว่าไงคะ ว้า
แม่ นี่คือแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ด
เอาไปดูไปดู
เป็นแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ด
เหรอ
ปากเป็ด
นี่อันนี้เขาบอกว่าไดโนเสาร์กัดห้ามจับดูนี่ มันกัดนะ ห้ามจับนะ
ทำไมอ่ะ
ห้ามกัดมันจับมันกัดนะ นี่สไปโนซอรัสแล้วก็มาโซเนียโอ้ตัวใหญ่มากอะย่า
ได้แม่
ฮะ
เราจับไม่ได้อ่ะ
มันตัวใหญ่มากเลย
แม่เขาถึงจับไม่ได้อ่ะ
ใหญ่มากเลย
แม่เขาถึงขยับไม่ได้อ่ะ
นี่เขาขยับนิดนึงดุกดิกดุกดิกนิดนึงเห็นไหม
แม่เขาถึงขยับ
แต่ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อ่ะไปตรงไหนต่อคะไปตรงไหนต่อพี่อาเดินนำคุณแม่ไปเลย
หนูอยากไปตรง
ไปเดินไปเลยคุณแม่เดินตามโอ้ยตัวนี้
ดูสิ
ไม่จับนะไม่จับ
ครอบครัว ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้จับพาราโซโร อะไรเนี่ย พาราซอโรโรฟัสนี่
แม่ แต่ในเรื่องนิทานอ่ะเขาบอกว่าตัวนี้คือแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ดนะแม่
นั่นเหรอคะ
ใช่
มานี่มา
แม่ ขอดูตัวนี้ได้ไหม
เอาไปสิเดินไป
มันไม่ขยับ มันคือแต่ไม่ขยับหรอแม่
นี่อันนี้คือตัวอะไร ตาเปจารา
มันจะขยับไหมอ่ะ มันทำไมมันถึงไม่ขยับ
แล้วก็นิกโตซอรัสเทอราโนดอน
จับได้ไหม
จับไม่ได้ค่ะเขาไม่ให้จับลูก เข้ามาเร็ว เข้ามา
ก็ได้
เข้ามาดิ นี่ <laughs> โผล่หน้าออกมาหน่อย เอ้า หายไปไหนแล้ว เอ้า หายไปไหนแล้ว ว้า ทำดีๆ เอาไปไหนต่อคะ เดินมาค่ะ เดินมาค่ะ เดินมาทางไหนทางนี้ค่ะ บาบีทางนี้ค่ะ อุ้ยตัวนี้ เหมือนไดโนเสาร์ของโนบิตะเลย ใช่เปล่า
ไม่ใช่
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ สติราโดซอรัส
ใช่มันมีไฟทอง
มีข้างบนด้วย อุ้ยคอยาวมากเลย ไม่จับนะลูก ไม่จับนะลูก ย่า
ตัวนี้แหละแม่
ไม่รู้อุ้ยมีเสียงด้วย
ตัวนี้ไม่ค่อยสวยเลยแม่
เหรอ คอสโมเซราทอป ฮะ
มันสองฟอง
มันมีไข่หลายฟองเลย ไข่ไดโนเสาร์ไง มันพยักหน้าได้ด้วยพี่ยาดูสิ ว้าว
หน้าตา
มันพยักหน้าตามมาย่าเลยอ่ะ ไอตัวนี้ก็ส่ายหน้าได้ด้วยพี่ยามาดูสิ เพนทาเซราทัป อุ๊
ตัวนั้นขยับปากได้ด้วยอ่ะ
เหรอ
มันอ้าปากแล้วขยับ
อาหันหน้ามาถ่ายรูปหน่อยค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยอายะ เอาไปตรงไหนต่อคะ
ตาทั่วโลกเลย
เอาไปเดินไปเลย
ไปมือก่อนดีกว่า มันนั้นอะไร ขอรู้
โหอันนี้ก็ตัวใหญ่อายะดูมือมันสิมือมันเล็กกระจิตริดเองอะ แต่ว่าตัวมันใหญ่มากเลย ไหนอายะทำมือเหมือนมันสิทำมือเหมือนมันสิ อายะทำมือเหมือนมันสิทำงี้สิ <laughs> เหมือนเลยอะ ว้าว ทรูดอน
ทำไมมันขยับไม่ได้อะ
ทรูดอน
ทำไมมันถึงไม่ขยับอะ
มันไม่ขยับเลยอะนั่นสิ ดูฝั่งนี้สิ ว้าว เอาตัวต่อไปค่ะสเตโกซอรัส
ตัวนี้หนูยังไม่ได้ดูเลย
โอ้ยมันขยับปากได้ด้วย
ทำไมมันไม่ถึงไม่ลืมตาคะ
อะไรนะคะ
ทำไมมันถึงไม่ลืมตา
นั่นน่ะสิมันง่วงหรือเปล่า ตัวใหญ่มากเลยเอาตัวต่อไปอะไรคะ เอ๊ะดูตัวนี้สิ อัลโลซอรัส
หนูอยากขี่ไดโนเสาร์
เอาไปสิปะ
ไปขี่กัน
เอ๊ะเขาไม่เดินทางนี้หรือเปล่าลูกหนูต้องอ้อมทางนี้ อ้อมทางนี้ ไม่เขาต้องเดินทางนี้ เอาไป ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงไปก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้าย ทางนี้ค่ะ ไปถามเขาว่าเท่าไหร่ นี่ทางนี้ นี่ไงทางนี้
นี่แหละที่กว้างที่สุด ที่หนูจะอยากได้
นี่ไงตัวนี้มีขนด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้อุ้ย เนอะ ไปขี่ไดโนเสาร์กัน ไปค่ะ นี่ค่ะเอาคูปองนี่ไปให้พี่เขา รอบละ50 บาทอะ นี่ค่ะลูก ไปให้พี่เขา50 บาททางนี้ค่ะทางนี้ค่ะเข้าทางนี้ลูก
เอาตัวไหนครับเลือกเอาเลย
อ่ะไปตัวไหนลูกไปตัวไหนไปบอกพี่เขาเอาตัวไหน เอาตัวนี้ใช่ไหมชื่อตัวอะไรนะ ท็อปเหรอ อ่ะไปขึ้นไปนั่งเลย
ครับขึ้นเลยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เขาอันนี้คือเขาต้องบังคับเองเหรอหรือว่า
ใช่ครับน้องต้องเหยียบน้องต้องเหยียบเอง
อ๋อ
แล้วก็บังคับ
พี่อาขี่เหยียบเป็นไหมอ่ะให้พี่เขาสอน
เหยียบตรงนี้นะครับแรงๆแล้วรถมันจะไปนะถ้าหนูปล่อย
อ่ะแล้วหนูก็บังคับซ้ายขวานะลูก อ่ะมา
นะครับเหยียบนะครับเหยียบ
อ่ะเหยียบเลย
เหยียบ
เอออ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเบาเบาเบาๆเฮ้ยเฮ้ย เหยียบแล้วหนูก็ อ่ะค่อยๆอ่ะค่อยๆเหยียบเหยียบเลยเหยียบ เหยียบเบาๆเหยียบเบาๆ อ่ะไป
เหยียบเลยค่ะเหยียบเลย
อ่ะเหยียบเลยค่ะเหยียบเบาๆ อ่ะไป
ถ้าหนูเวลาจะเลี้ยวหนูต้องขาขึ้นนะมันจะได้
กลัวเหรอ
ค่อยๆเหยียบ เหยียบตรงนี้
<laughs> พี่เขาเหนื่อยเลยเนี่ย <laughs> เอามาแล้ว
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่ต้องกลัวแม่อยู่นี่เออเหยียบเลยเหยียบแล้วเหยียบ
เหยียบมือ
เอ
เหยียบเลยครับ
อ <laughs> อ่ะบังคับซ้ายขวาด้วย อ่ะเหยียบแล้วมาให้มันไปข้างหน้าเรา เหยียบสิลูกอ่ะเหยียบมา เร็วจะหมดรอบแล้ว หมดแล้ว <laughs> เออ <laughs> แล้วก็หนูก็ดูด้วยว่ามันจะชนไหมหนูก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ่ะเดินมา เออค่อยๆค่อยๆ ระวังชนเพื่อนนะ อย่าค่อยๆไปเออค่อยๆเหยียบเบาๆเหยียบเบาๆปล่อยก่อนปล่อยก่อนอย่าเหยียบค้างอย่างนั้นสิ ปล่อยสิลูกเวลามันในนี่หนูต้องปล่อยขา ไม่ใช่ปล่อยมือปล่อยเท้า เออค่อยๆไปแตะเบาๆแตะเบาๆ แม่ตรงมา เออ
อยากเล่นกับเพื่อน
เอาสิ <laughs> เอาไปสิคะเหยียบสิลูก
ไม่ยอมไป
เหยียบใหม่สิ มันยังไม่หมดเวลาเลย เออเหยียบแรงๆเหยียบแรงๆ <laughs> กินอะไรคะโซบะเย็น อร่อยไหม พอแล้วเค็มเกินไปเค็มเกินไปไม่เอา พอแล้ว ทำหน้าดี อร่อยไหม หิวเหรอ <laughs> มาอีกแล้วอ่ะ
โทนี่เกินงบ
เกินงบไหม
เกิน
เกินเหรอ แม่ให้งบเท่าไหร่
งบ 5
100 บาท
ใช
อันนี้เท่าไหร่
่ เกินงบเลย
อันนี้99 บาทเกินงบไหม
เกินเลย
เกินยังไงอ่ะ99 บาทมันอยู่ใน100เปล่า
ไม่มี100
เออก็แปลว่าไม่เกินงบไงใช่ไหม
เมื่อกี้ลุงเอบอกว่าเกินงบ
ไม่เกิน
ลุงเอบอกเกิน
ไม่เกิน